สวัสดีค่ะ พบกับสารคดีพิเศษชุดกองทัพบกกองทัพคู่แผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการในการช่วยเหลือประชาชนตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติกว่า เจ็ดสิบ ปี ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชกรณียกิจทั้งปวงของสมเด็จพระบรมชนกนาถ ด้วยทั้งสองพระองค์ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎรเป็นสำคัญ กองทัพบกได้สนองพระราชดำริของล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ก่อให้เกิดบทบาทในการช่วยเหลือประชาชนมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ตลอดรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประชาชนชาวไทยใต้ร่มพระบารมีต่างมีความผาสุกร่มเย็นด้วยพระมหากรุณาธิคุณและน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร ทรงอุทิศเวลาในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังท้องถิ่นธุรกันดารในภูมิภาคต่างๆเพื่อขจัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎรด้วยพระอัจฉริยภาพโดยไม่ทรงคำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อยในพระวรกายของพระองค์ท่านแม้แต่น้อยเพื่อช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน พระองค์ได้พระราชทานสัมภาษณ์แก่ผู้สื่อข่าวนิตยสาร National Geographic เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ความตอนหนึ่งว่า เคยมีผู้กล่าวไว้ว่าราชอาณาจักรนั้นเปรียบเสมือนพีระมิด มีพระมหากษัตริย์อยู่บนยอดและมีราษฎรอยู่เบื้องล่าง แต่สำหรับประเทศไทยแล้วทุกอย่างดูเหมือนจะตรงกันข้าม นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องปวดคอและบริเวณไหล่อยู่เสมอ ปวงชนชาวไทยต่างได้ประจักษ์และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นหาที่สุดมิได้ของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรมและทรงปฏิบัติพระองค์ดังพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอย่างบริบูรณ์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติสืบต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระปฐมบรมราชโองการความว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปแสดงถึงพระบรมราชปณิธานที่สืบเนื่องมาโดยตรงจากสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าที่จะทรงปฏิบัติพระราชภารกิจเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรทั้งปวงเป็นสำคัญ ซึ่งพระองค์ได้ทรงมุ่งมั่นบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการตั้งแต่ยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งงานราชการทหารที่ทรงดำรงพระยศเป็นราชองครักษ์ พระราชกรณียกิจส่วนพระองค์และโดยเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีไปทรงเยี่ยมเยียนพระสกนิกรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ การทรงงานเพื่อประโยชน์สุขของพระสกนิกรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงต่อเนื่องถึงรัชกาลปัจจุบันด้วยน้ำพระราชหฤทัยดุจสายฝนฉ่ำเย็นชื่นใจไหลรินสู่แผ่นดินและปวงอาณาประชาราษฎร์มิขาดสายกองทัพบกซึ่งมีอุดมการณ์สูงสุดในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนภารกิจในการพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชนจึงมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ทั้งในด้านการจัดกำลังถวายความปลอดภัยในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ การสนองพระราชดำริในการทรงงานการขยายผลโครงการต่างๆตามพระราชดำริตลอดจนดำเนินการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในรูปแบบต่างๆตามรอยเบื้องพระยุคลบาทมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นภัยหนาวภัยแล้งอุทกภัย วาตภัยไฟป่าหมอกควันดินถล่มหรือสาธารณภัยใดๆที่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนหรือของรัฐกองทัพบกจะรีบไปให้ความช่วยเหลือเป็นที่พึ่งของประชาชนทุกพื้นที่ของประเทศ กองทัพบกให้ความสำคัญในภารกิจการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในสถานการณ์ภัยพิบัติหรือสาธารณภัยที่ต้องรีบดำเนินการให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมีหน้าที่เตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆได้อย่างรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นภัยหนาว ภัยแล้ง ปัญหาไฟป่าและหมอกควัน รวมทั้งฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อุทกภัย ล่าสุดคือเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในหลายจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกองทัพบกได้จัดกำลังพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลืออย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังจัดตั้งชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของกองทัพภาค ซึ่งจัดจากกำลังพลของมณฑลทหารบก กองพลพัฒนา ร่วมกับกองร้อยฝึกรบพิเศษ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการบรรเทาสาธารณภัย การค้นหาและกู้ภัย ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยได้เผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งกองทัพบกเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สนับสนุนรัฐบาล และมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือประชาชนในหลากหลายภารกิจอาทิ การนำรถครัวสนามเข้าไปยังพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด เพื่อแจกจ่ายอาหารให้แก่ประชาชน ผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้า แจกจ่ายให้กับกำลังพล ครอบครัว และประชาชนการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของโครงการทหารพันธุ์ดีในราคาถูกให้กับประชาชน การรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกร ชาวสวน และผู้ทำปศุสัตว์ต่างๆ มาประกอบอาหารภายในหน่วย แจกจ่ายอาหารปรุงสุกและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชน บริการตัดผมถึงบ้าน บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องมือทางการเกษตรถึงบ้าน รวมทั้งตู้ปันสุข และการบริจาคโลหิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพบกได้ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภค เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยแล้ง ในพื้นที่ สามสิบเก้า จังหวัด และได้ร่วมกับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำทั่วประเทศ จำนวน สามร้อยแปดสิบ โครงการ สามารถเพิ่มแหล่งกักเก็บน้ำสำรอง ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาวะน้ำแล้งให้กับประชาชน และกระจายน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรได้หลายล้านไร่ ในแต่ละปี อากาศยานของกองทัพบกถูกใช้ในภารกิจลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินจากพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนทั่วประเทศเข้ารับการรักษา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพบกปรับและติดตั้งอุปกรณ์การช่วยชีวิต ฮทหนึ่งสี่ห้า ส่งไปประจำการในทุกกองทัพภาค เพื่อใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์พยาบาล พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยทหาร และกำลังพลของกองทัพบกอย่างสม่ำเสมอ ได้เล็งเห็นถึงความยากลำบากของนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นทุรกันดารตามแนวชายแดน และขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเดินทางมาโรงเรียน จึงได้มอบนโยบายให้หน่วยทหารทั่วประเทศ เป็นหน่วยงานรับบริจาคจักรยานจากผู้มีจิตศรัทธา ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งจักรยานใหม่หรือจักรยานมือสอง รวมถึงจักรยานที่อยู่ในสภาพชำรุด แต่ยังสามารถซ่อมคืนสภาพสำหรับใช้งานได้ โดยหน่วยทหารจะดำเนินการซ่อมแซมให้สามารถใช้งานได้ ไปมอบให้กับโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบ นอกจากนี้กองทัพบกยังจัดทำโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ด้วยการเชิญชวนกำลังพลของหน่วยร่วมบริจาคสิ่งของได้แก่ชุดนักเรียน เสื้อผ้า รองเท้า ที่มีสภาพดีและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ รวมทั้งหนังสือตลอดจนอุปกรณ์การเรียนต่างๆ มาบรรจุในถุงยังชีพ เพื่อมอบให้กับเด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาส ในโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างการใช้กำลังพลและยุทโธปกรณ์ ทั้งในภารกิจทางทหารและบรรเทาสาธารณภัย ตามนโยบายใช้ยุทโธปกรณ์อย่างคุ้มค่าเพื่อประเทศชาติและประชาชน ตลอดจนเป็นการสนองพระราชปณิธานในการดูแลอาณาประชาราษฎร์ใต้ร่มพระบารมี และนี่ก็คือบทพิสูจน์ว่าในยามที่ไม่มีศึกสงครามกำลังพลพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกมีไว้เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นกองทัพบกที่ปกป้องปวงประชาอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ